จ้าก็คือนันอยู aller, ่กับลูกกับเมียกกได้ซะเกิดที่นี่แหละเอาตัวนี้นะเอาอยู่นํากันหั่นไดโอ่แล้วก็เฮือนกกเฮือนเงาอืมเมียใหม่ก็เอามาอยู่นํานี่คือเขาอเอาดีใจนํามีแงอยู่บ่ได้ปิดบ่ได้เร็ว ถือกันอยู่ถ uh, ือกันอยู่กับลูกอะดูดกะเมียรใหม่กะถือกันอยู่ถือกันอยู่อืุูนดูดเจ้าได้หาอยังสัตแต่ละมือหาอยังหาอยังไปงานปูนโอ้ไปงานก่อสร้างงานปูนนะว่าไม่ค่อยช้กปูนแบกปูนโอ้แบกกระเป๋าปูนดูดอือเมื่อวานไ่ได้ไปบรอเมื่อวาน บ่ได้ไปมนีักมือแล้วอยู่เออเขาให้เป็นรายวันบ่เาเป็นตนตนนึงจักแสนบาทตนนึงนี่10,000กีบโอ้ตนนึง10,000กีบปาตกวสิได้ตนนึงมหลายค n k o สวัสดีและสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเอฟซีเบสสุขสุขคนก็นยินดีต้อนรับเข้าสู่ส,สนทนบันปลายแล้วพี่น้องเอ๋มาผมมาพอสนทนานี่ก็เดินทางมาหาทางสาวแตวเพิ่นเนาะก็คือท่านสนทนก็คิดในใจว่าสีมาเบะเบิงมะพร่ามีข้าพนิายหิมทางเนาะก็เลยอันมาใกล้ทางบ้านอะ่ะสาวแตวเพิ่นก็นเลยเวะเข้ามาหาเพิ่นพี่น้องเอ๋ครั้งแรก อยงไดเนาะท่าสนองกับศิเขาไปหาเพิ่นแล้วก็โอลมดินน้ำเพิ่นพี่น้องไอ้ข้างเลขเลยที่เข้ามาหมู่บ้านนี้เนาะอาอย่งไดก็ไปหาไปชมนกันเนาะพี่น้องไอ้โดยอะพี่น้องไอ้วันนี้ก็แวะมาหาทางสาเต๋อเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะโอ้ยอยู่ดีวะอ้าวโอลมเนี่ยไปสนองเนาะโอ้นอยู่สุดบ้านเลย อืมนี่บอกเพื่อนสาวเตวนะอยู่วะ,อะโอ้เราบปอยู่เพื่อนอันนี้เนาะสาวเตวอไปอยู่เพื่อนชัพพ่พคนนี้องอืมอืม,อม,อม,อม อ้าสบายดีเด Th ้อทางพ่อเด้อเจ้าเมญไพก็บุเฮ้ยบุญมีบุญมีอายุเจ้าปีแล้วเจ้าโอ้สี่สิบห้าเป็นลูกบ่ชาวเต๋วนี่โอ้เป็นลูกก๊กบ่ลูกกับเมียตัวนั้นลูกเมียว่าไงโอ้เจ้าน่ะเป็นพ่อหน้าโอ้พ่อเลี้ยงโอ้ฉันบ่เป็นหน่อยมั้งอ่าอ่าอะไรเมียเราได้ส่ะ โอเมแล้วเสียแล้วแต่เจ้าได้มีอันมีเมยใหม่แ้วบ่เดือดเดือดไรมีแล้วเสียจากปีแด้สามเมยเแล้วนี่สามสี่ห้าปีเอาแต่เจ้าก็ได้สั่งครอบครัวใหม่อันนี้นะลูกเพิ่นนี่โอ้แ e ต ah, ่เจ้าเป็นคนเลี้ยงเออไปหนีมาหันแบบมาผักปอพตนี้เออเชชเชอเฮือนจะ หลังไหนหลังใกล้ๆนี่หลังน้อยเอาอยู่น้ำกันบ่อยู่น้ำกันโอ้อยู่น้ำกันกับสาวแตวนะเจ้าน่ะเดมเมียก็อยู่น้ำกันโอ้ยฉันบ่ไม่ก็ไม่น่ะเออออออพอน้าเออออปะบ่ได้ยังเข่าแต่น้อยก่นยังเข่าแต่น้อยก็ซ้ำลูกเล้วเนาะเดี๋ยววันนี้ยันพวน ลูกของเมียนี่มีจะคนส่ะโอ้มีแต่แต่ผูวเมียกกนั้นอื่าล่ะเมียเจ้าละไปใส่เมียเจ้าไปเกี่ยวเข่าเกี่ยวเข่าหน้าเจ้าเองก็น้าล่ะสาวโอ้หน้าล่ะสาวเอ็ดเอ็ดนับเพิ่นเอ่ออ๋อขออะไรเนถามจะเลี้ยงอันสาวเตลเนี่ยอายุจะฟรี ชามชามปีนั่นแหละโอ้ตั้งแต่แมเพินเชียจะก็เลี้ยงมาเลยมาเลยจนใหญ่ตอนนี้อืมจะมีครอบมีครัวเดีเพื่อนอายุจักปีละสาวเตวนะจัาบอ้าวบวจื้อบ้าเออเดี๋ยวเพื่อนไหนดูคนเดียวนี้เนาะเดี๋ยวเนถล่มเดียวนี้เดี๋ยวเห็นเดี๋ยวเพื่อนออกไปใช้สระอันนี้คือบเห็นเพื่อนไปเจอแตวอันอ้าว ไปเบิงดินปโอ้สืดินบ่โ,โอ้ทีมงานใส่บุญพันออกให้ไปเบิงดินอือืมอมอนวัดตอนนวัดออ่พันได้ดินดินใหม่แล้วจักหมื่นฮะนะสองสองหมื่นสองมืน่นแปดสองมืนงม่นแปดโอ้อยู่ปากทางพูดได้หน,นิเนาะ โอ้ยอยู่บัดใกล้ๆนี่บัดบ้านเจ้านี้เอออัดแรกตอนาวัดและโอ้มีดอกดอกยามปลายู่นเ่นอเออเออเอ่งินเงินง่ายอยู่ันตอเออเอาคือมีรถไฟฟไฟฟ้าสนะคนซื่อไงาะอี้าือเองโอ้ซื่อเองโอ้เอาเลยลูกครัวพนเดสะ วัวฟันเด้ใชะไหมวัวไอ้แต่วัหนเมนเยอะเลยอันนั่นน่ะนัวเราหน่ะผัวเราอยู่พุ่นเลยอยู่บ้านคนบ้านในผัวเราบ้านเธอเธอตายหมดละลืมหรือเปล่ปักซีโบ่จะบอกตายตายปักซีอีกอันตะปูอู้จู่อันตะปอผู้อืม บ่ได้ละเทหัวุ่กให้นะคือลายห้างโตเทพกลานตูเตัดแล้วก็มันเิงยักยักอืซึงให้ซงห้าง่งเต็งยก็มันก็ายเลยัเจ้าก็คืออันอยู่กับลูกกับเมียกกได้สะเกิดนีแหละเอาตัวนี้นะเอาอยู่ดํากันหันไโอ้่แล้วก็เือนกกเือนเงา ก็ม,มียใหม่ก็เอามาอยู่น้ำหนีคือเขาเออดีใจน้ำหนีปครนับแท่งยูปะได้๋ปิดประได้วเร็วถือกันยูถือกันยูกับลูกอะดูอ่ะก็มีมใหม่ก็ถือกันยูถือกันยูอืมฉันบ่มาคิดว่าอันเราอยู่กับอันเพื่อนผัวกับผัวแล้ววะซาะเตลนะอืมเราด้อยู่กับพ่อพวกนี้อีก คือว,าวา่าสองอบครัวและสระอยู่นี่อืแต่ว่าดินดินเจ้าหรือรอาศัยเขาอยู่นี่กะดินแมน่น,มน,น,มนี่ดินแมเน่เจ้าโอ้ดินแม่นี่ยไปเท้าเไปอยู่นี่อยู่น้ำในเร้าอ่ะอ่าอ่ันบอกคระบ้านั่นจะจะไปใช้หากินนี่คือยางมาแต่พูดเหมือนนำ้ำอันนี้แหละอือ <c oughs> คือเมนะ มันอยู่บ่ได้ดีมันไปจะไป,ไปนํำมันเลยเออคอยอยู่น้ำฝนจังเต้อยู่กับเมียพุทธอันนี่เนาะอืออืออืออเอาดีใจนะมีข่าวดีเข้ามาเลยทีมงานสายบุญจัดจวดให้เลยได้ดินได้ดอนเป็นของตัวเองวันนี้เนาะอืมกองยิ่สานะคือตุ่มคักแทะก็ห่มผ้าเมื่อเขาชานอืม พ้นทุกเลสับ,บหัวบ่หัวเอาพยายางแล้วตกอืมบนในหัวกัน่ะง่ไปทางที่มันบ,บ่หัวแล้วเนาะม,มาอยู่เจสุดพี่กมม้อนอมไม้พี่อันนี้บนให้กินเห้จู่อันพ่นกระหานอมไม้นอกได้ขายบ่พิน่นะ เี S <S mm. first, <that oh. <that ่บ uh. ่ไ uh ด้ไปเีจะเก่าไปบ่ไราอยู่ถ้าคล้ายก็ค้ายปากทางพูดดบอก่โอ้ยนเขาคายแต่ละออือืมปากทางัแหละบ่เขาคล้ายดูกับเมียบัดดูเจ้ากับเมียเด้สบัดบบมีบ่กบกับเมียดูนี่เห็นบอก่กับเมียนเมยเมยชาวเต๋นี่เมยชาวเต๋มีมีจะคนใช่ไหม โ <Ah อ้ไปเซเบิดอยู่พุ่นแล้วอยู่ทางไหนพุนทางเหนือพุ่นอยู่บ้านละไหลโอผู้หญิงผู้ชายผู้ชายอผู้ชโอ้4คนเอาเลยอลงมอือๆผู้ชายเอาหมดแล้วโอ้ได้ผู้นึงไปสผู้หญิงฮะอยู่มันยังยงบ่ทันบคยังอยู่นําุมเจ้านี่บ่อยู่นํา้าพุ่นลบ้านะไร โอ้ป้าให้นั่อยู่นั่งในสาวพุน้นโดยอืมอืมเจ้าได้าหาอยังสัตแต่ละมุ่งหาอยังหาอยังไปงานปูนโอ้ <c ười> ไปงานก่อสร้า,างงานปูนนะว่าไม่ค่อยทาดปูนแบกปูนโอ้แบกกระเป๋าป,ปูนโดยโอ้มาหนีมาได้ไปบ่ามาหนีมาได้ไปมาหนีใช้มือแะไรอยู่เออเขาให้เป็นรายวันบ่เขาอ,อะไรเป็นโต๊ ต้นหนึ่งจกแสนบาทต้นหนึ่งจิตพันกีบโอตนึงสิบพักีบป้าตสิริต้หนึ่งมันหลาคนเออเออนจ้หาคนยังล่ะนะลมมัจะป้าสิริต้หนึ่งมนึงดามบาทนะามต้นป้าตกเก่งองเยอะเนาะ เออเออผมมีบ <mile> ่มีวนเห็ดเวียเหตดงานอะไรกพอได้หาเลี้ยงตัวเองเนาะแก็บนั่นแก็บนี่ตัวหนึ่งในเสาตัวสิพันกีป้าต๊ตตเก่งอดีเก่งอดีตบอากนี่งิบอไรเกงเงินเงินมงานนี่แหละซื้อข้าวซื้อน้ำกินข้าวเองนี่แหละ ไปกินด้วอืมอืออือวันเด็กภาคล้วนนี่เฮตลากเฮต้ายังบาดมือบ่หยังว่าบมเป็นบ่ร้านนะยังเออไปจังเอออ่าอ่อยู่พอนี่ปะกันจังปีได้สักพอผู้น้อยนี่ผัวสาวเต๋อหนี่ใช่ฮักับปะปีนี่เออคนไปบ่คนไปเองคนไปเองอืม มันเมียกันเมียเจ้าผู้ท right? <laughs> <laughs> ี mama, ่2นี <rules> uh, oh, oh, oh ่ก็เราก็อนุหลายแล้วบ่หลายแล้วทํากันนี่เด้อเนาะเรียกว่าซํากันจว่าลบวหลายหลายกว่ายักชื่อบ่แล้วดอกเอากันไปชื่อยเออบ่จักฮอดอุกันเลยบ่เออเจ้าบัคนน้อยเนาะเออคนน้อยอุหลายออ Là, đuỳนอน là, ừ. à. oh, à. ừ, like ừ, ừ, làm cầm, tiền lấy tảng mai này <laughs> đấy bà nó, đi xăm ăn si ăn này, ăn, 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 ออกแล้วแต่นั้นไม,ม่ได้กินนมแม่แล้วนะแต่น้อยออทั้งพ่อนี่เป็นชนเผ่าลาสูงที่เ<ด>ออเสียงปะนั่นหมู่บ้านนี่มันมีจักรลังคาหมู่บ้านนี่สี่สิบปลายสี่สิบปลายลังคาเออมีภัย่ด้วเนาะมีแล้วบ้านเลยอืออือเป็นยังพอบ้านในายบ้านเพิ่นคือโบเขียนป้ายป้ายเข้ามาบ้านนี่ ยัดต้นเข้าเลยจะถามเพิ่นเด้อบ่ะนี่เออผากถามเพิ่นเน่ว่าเป็นยังในบ้านคือบ่เขียนป้ายโบมีป้ายก็ยากเออบ่มีป้ายพ่อีญ่าไดยเขาว่าว่าลงมักยางมักยางมักยางใช่ดิหาเดียวป้ายบ่เห็นเออลงมักยางนี่มันก็หลายหม่องเลยดองยางในดองยางเขาเเมืองจำพรก็มีทางพูกเนาะทางลงมีไผคองพูมีทางนนนนัั้้ออีทางสวรรค์ก็มี มึงยังมืออาจจะพลานมั้งอาจเจพลาท้องแล้วเราเห็นไหมบอ๊ะเมนเมนอันนี้คือครับน้องเห็นอันนี่เนาะโดนอ่าอ่าโอ้กะเปะยุ่ว่ะหมู่บ้านเพิ่ผคือเขียนป้ายไว้ว่ะแต่เขามากก็เดืกเติบอยู่บ่มีป้ายอยู่อย่างเนาะอืมมวยจักรนะจังว่าดองมึงยางตัวไหนจังลงมึงยางใส่มาถามเขาว่ามีแต่เข้าไปหน่ะบ้านนั้นนั้นน่ะบ่มีป้ายหรอกเขาว่า อ่ะเม่อวานชิอนมาให้เด้อชิอนมาฝากเห็นเมเจ้าก็เห็นเจ้าก็พอตู่ไปแล้วเออเออเพิ่ไปวียเพิ่เลยอ่ะเอาใส่กวดบ่ให้เพิ่กินอือให้ปอกไว้อเยอเ่องมงก่อนโอ้ทางพ่อนนอนนอนทางนี่บ่ โอ้ทางนอกพีนน่ลูกนอนพุ่นทางในพุ่นอ,อันนี้น้ำกะทิมงานใส่บุญเป็นชื่อใหรอ้ช่โอ้จะนำกินนนำอยู่ปกติกินน้ำใช่ไหมน้ำชาน้ำสางสางคุดเอานี้นคุดเอา ตออแต่เดิมไม่เล่นเลยจ้ะอืมอือไปหาบเอาได้เนาะอือเดี๋ยวนี่ยวัไหนกินนื้อหนังชางเนี่ยเอาหนังไทยกินมาได้ขโมยนี่มันเป็นผิดเป็นภัยเป็นยังห่างกายฮามบูดี้ยังกะคือว่าไหนกินลงไปกับยิงท้องปวดท้องเออเออให้หน้าตากะขโมมีมีแต่หากินชื่อเอา เนาะล่ะโอ้ดถอันนั้นเจ้านะรถมีโคโ่แบบรถยัองอันนี้ฮะรถยัองอันนี้เออเนาะดีแล้วได้เลี้ยงลูกเลี้ยงดานอยู่เพื่อนอืมเจ้ากับลูกแทบแบบไปอยู่น้ำเนาะมาอยู่ลูกน้ำลูกเมียอ่ามันดีคือกันเขามาอยู่อืม ดีใจดีใจเนาะดูอ่าผึนบอนด้มาบ่ได้วันอะไรผึนบอได้มาเยี่ยมมายามจะบบ่ใช่ลูกสาวลูกชายแท้ๆอย่เนี้ยอือมาเรื่องลูกสาวก็เอาหัวอยู่บ้าทลูกกลับอืมอือแล้วมายามมายามก็แบบนี้เนี่ยอืออือเปอร์มแล้วอยู่เอ้ยเอาอยู่อืออือบ่ไล้กับมากะ้านไดมาบ่ต้องได้อยู่ไน้นอน มันแบบบ่มีบรรยูบรรน,นอนอบบบนี่เน,ะนาะเออเออกับบตีลูกนานๆก็มาเยี่ยมเธอนึงเธอนึงเอ่อพวกนี้ก็ไ่ได้อยู่หาหน่อไม้หนอกไทรเวลาเราไปขายหน่อไม้ได้เ,ห,ดเห็นดี๋ยวนี้กับลูกบ้างเ,เอาเจ้าไปคนเอาโ,<ด>โอ้สมุดมามื่อเราไปขายหน่อไม้เดี๋ยวเจ้าไปคนเอาลูกแล้ว<ด>ถ้ามือ่อเจ้าสิไปนะให้เรายอยู่เฮือน โอ้พัดกันไปจังสั้นเปลี่ยนกันอืมอืมเปลี่ยนกันหาเงนินผู้เมียจะได้ใส่เราหายยังหน่าไหมฮะจะลากเอ้าเกี่ยวเข้าแล้วไปหาไปยังฮะมันเกี่ยวเข้าให้มันแล้วอืออืออืออยากคนโกทำโบโต๊กเลยล่ละเอาเร็วหน้ามาแล่เรือฮะโบโต๊กเราพลอยว่าลมออกปานีห่หนอโบโต๊ก ทุ่เลยนะหาผูกันมาได้ได้เนาะเออเลยยักำลังมาเคียรเขาเคียรเขาเลยอ่าจอยบานนี่รถเจ้าพังเลยบักหลาเอ้ยเออแกงทิ่มอะน่ะรถพังบ้านไปดิบนกูให้เพิ่นขี่รถน้อยเพิ่นผมเอาให้แล้วบาาให้อยากนอนแล้วบาานี่ นอนอู่ว่าปกติเอาเจรอญก็ค mm. right ่อยดีค mm ่อยไปเรื uh, ่อยๆมีทางผลักผูพ mm. oh, ุยไงพันชวนเขามามีก็ได้ดินนะเด้เราไปอ่ะได้เกลือในซานอยู่ก็มี้เกิเหมือนกอนน้ำอางจำลองนั่นแหละโอ้อ่ายจะบ่อ่ายลูกอ่ายลูกนองนะโอ้ลูกเอวลูกน้องอืมอืมอืมเอวลุกน้องทั้งเจ้าหรอปะโดอืม ต่างคออยู่คอเศร้าเนาะเออือเอาดีแล้วล่ะมีดินขอตัวเองเห็ดใหญ่เห็ดน้อยก็บ่มีไผไไ่เขาออกได้อันนี้ก็อยู่มากกับหลายปีแร้วตีอันนี้ก็บหลายปีแรกตั้งแต่อยู่กับเมียโกกพูหืองน้ำใส่เจ้ากับไปหาตักเท้ได้สับยางได้เลยลงไปค่อยพูด โอ้บ่มีน้ําสร้างน้ําก๊อกอันนี้เนาะมันก็บุญได้อีตีน้ําก๊อกบุญได้เนาะบ่เคยเข้ามาจักเทื่อหมู่บ้านนี้นะบ่ฮู้จักอีอบัดวาอารามเพิ่นกเนาะก็ตรตนเพิ่นคือบ่ได้มีหยังเลยหยังบ่มีไปหยังเออัดว่าอารามนั่นบ่มีหยังพี่น้องเอ้ย กายเขามาเนี่ยก็คือค่ายอัน,อนบัดห้างบัดรยังนี่แหละเปิช่างจักปีได้ซะก็เห็นแต่โครงร่างคาเื่อถ้าไปช่างหน่ยเลยอืมเปิดฉางน,นี่แหละมันบัดหมู่บ้านน้อยเนาะ<อ>ผู้บริจาคหรือสวยกับบ่มีเรื่องเงินช่วยคนหนึ่งแบบยูอืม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  อันยปหจ๊อกองใช้อยู่ในหันนะองเดียวโอ่งเดียวคนนําบ้านนี่บ่บ้านอื่นเออบ้านอื่นแถวไก่หมดแหละอืมมาแต่ไก่พุ่นเออเป็นบ้านโพรงหญ้าอืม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 ฮะยินดีน้ำสาวเต๋อเพื่อนพี่น้องเอ้มาครั้งแรกก็ไปเจอเพื่อนทัพ คนแรกครั้งที่สองคนแรกน้องบักละจะได้มาดิดน้ำเพลินครับป้าเล่าบักละเด้อบ้านี่เด้อเล่าสบายดีสบายดีสบายดีบ๊ายบายฝ่ายเอออ้าวพี่น้องเอ๋วันนี้ก็มาหาทางสาวเตวเนาะเต๋อมาทางเพลินประโยชน์เพิ่นไปกับทีมงานสายปูนแล้วเนาะคือแบบไปซื้อดินให้เพิ่นนี่แหละไปเบิ่งดินเบิ่งดอนพี่น้องเอ๋ ดีใจกับเราพี่น้องเนาะที่ได,ดินได้ดอนเป็นของตัวเองอันจึงได้คลิปนี้ก็ะพากพามีพี่น้อง FC เพิ่์สุขสุขคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ทังสน,นเลยเพ่อพี่น้องเนาะสำหรับที่นี่ขอก่าเข้ามาสบายดี